ครับ สวัสดีครับ ผม Golf Music Shop นะครับ วันนี้ก็มารีวิวชุดพร้อมใช้นะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขนาดดอก หกจุดห้า นิ้วนะครับ จับคู่กับแอมป์ขยาย เอ วี สามสามสามสอง นะครับ แบรนด์ซามิลานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองทดสอบระบบเสียงให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าคุณภาพเสียงนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ แอมป์ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันหลักๆของเขาก็คือสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ยู เอส บี และ เอส ดี card ได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชัน เอฟ เอ็ม นะครับ เป็นฟังก์ชันเสริมก็รับได้เป็นบางพื้นที่นะครับผม ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับเขาก็จะมีช่องช่องเสียบไมค์นะครับ มาให้สองช่องนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มี อี คิว มาให้ห้า band นะครับ อี คิว ห้า band นี้ก็ปรับรวมซ้ายฝาเลยนะครับผม ไมโครโฟนนะครับ สามารถปรับเร่งเบาได้ครับ แล้วก็มี Echo มาให้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะไปร้องคาราโอเกะนะครับ ก็สามารถเร่งเบา Echo ได้ที่ volume นี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงลายไม้นะครับ สีโอ๊กนะครับ อ่า ด้านหน้าดอกจะขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ เสียงแหลมจะอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ พร้อม port ระบายลมนะครับ ในส่วนของด้านหน้าของเขาก็จะมีตะแกรงผ้าแบบนี้นะครับ แถมมานะครับ ก็ครอบไปนะครับ มีแถมมาให้ทั้งสองข้างนะครับ ก็สามารถใส่ใช้งานได้ทันทีนะครับ อันนี้ผมมาถอดให้รีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ ว่ารูปทรงด้านในเป็นยังไงนะครับ ผม เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับว่ามีช่องอะไรบ้างนะครับ ด้านหลังของตัวแอมป์ขยายนะครับ ก็จะมีสองช่อง speaker ครับ ซ้ายฝานะครับ ก็ต่อลำโพงซ้ายฝานะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะมีช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับต่อแบตเตอรี่นะครับ ก็มีบวกลบเช่นเดียวกันครับตรงนี้นะครับผม แต่วันนี้ผมใช้เป็นเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้ทันทีนะครับผม แล้วก็จะมีทางด้านช่องสัญญาณเข้า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ก็ไว้สำหรับต่อเครื่องเล่นเพลงต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับ หรือว่าเครื่องเล่นเพลงทั้งหลายครับ เอามาเช่าเอามาเข้าที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องสัญญาณ output ครับ output ช่องนี้ก็คือสัญญาณออกนะครับ ซึ่งต่อขนานมาจากช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เวลาเราต่อสัญญาณ เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไปนะครับ เราสามารถพ่วงไปเข้าแอมป์ขยายอีกหนึ่งตัวได้ นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องเสาอากาศ เอฟ เอ็ม นะครับ ก็จะมีสายนะครับสำหรับเสียบรับสัญญาณ เอฟ เอ็ม ไปให้นะครับ เสียบเข้าที่ช่องนี้นะครับ สินค้าของเราก็ได้รับมอกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เลขมอกหนึ่งหนึ่งเก้าห้าขีดสองห้าสามหกนะครับผม สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรวจสอบได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สินค้ามีรับประกันหนึ่งปีนะครับ ก็สามารถส่งเคลมมาทางผมได้เลยนะครับ ก็ดูแลกันให้ยาวๆไปเลยหนึ่งปีนะครับผม ก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทดสอบระบบเสียงพร้อมทั้งท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ volume ใหญ่ก็จะเป็น volume เร่งเบาเสียงเพลงนะครับ แล้วก็สามารถปรับเบสได้ครับ ปรับแหลมได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เดี๋ยวผมจะลบออกก่อนนะครับ เริ่มต้นใหม่ทั้งหมดนะครับ วิธีเชื่อมต่อบลูทูธก็ไม่ยุ่งยากมากมายนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มสตาร์ทกันเริ่มแรกกันเลยนะครับ อ่า ลูกค้าได้รับสินค้าไปนะครับ ให้ลูกค้าเปิดเครื่องนะครับผม <coughs> อันนี้ก็จะมีเสียงด้านนอกนะครับ พอดีขายสินค้าให้ลูกค้าด้านนอกด้วยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเครื่องมาครั้งแรกนะครับ เครื่องของเขาก็จะ standby อยู่ในโหมดบลูทูธแล้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปตั้งค่าได้เลยครับ เข้าไปที่ตั้งค่าที่โทรศัพท์มือถือนะครับ เปิดบลูทูธได้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ชื่อบลูทูธรุ่นนี้นะครับ ก็จะชื่อนี้เลยนะครับ H S B L หก V หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ให้ลูกค้าติ๊กจับคู่ได้เลยครับ ก็เพียงแค่นี้เองครับ ใช้งานได้ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเลย เชื่อมง่ายมากครับบลูทูธรุ่นนี้นะครับผม แล้วเราก็ไปค้นหาเพลงที่เราชื่นชอบนะครับ ก็เลือกมาได้หนึ่งเพลงนะครับ ก็เร่งเสียงขึ้นเลย ที่สำคัญอย่าลืมเร่งเสียงที่โทรศัพท์ของเราให้สุดด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เร่งไว้แล้วนะครับ เราสามารถ control อี คิว ตรงนี้ได้นะครับ ใช้งานจริงได้ทุกปุ่มนะครับ ก็สามารถปรับเบสนะครับ เบสสองปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกลาง สองตัวนี้จะเป็นเสียงแหลมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้าความเพจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ